สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้ก็ ช่วงปิดเทอมก็มาฝึกงานค่ะ ฝึกงานตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ บริษัทรุ่งทิพย์ทราเวลนะคะยังไงก็เมื่อมาฝึกงานแล้วเนาะก็จะมาแนะนำโปรแกรมที่น่าเที่ยวในประเทศไทยเนาะมาเที่ยวทะเลกัน ตอนนี้ก็จะเป็นโปรแกรม 4 เกาะนะคะ ก็จะมีเกาะกระดาน เกาะเชือกเกาะม้า แล้วก็ Unseen Thailand นั่นก็คือถ้ำมรกตนะคะ ใครที่ยังไม่มาหรือมาแล้วติดใจยังไงก็ลองมาเที่ยวกันเนาะช่วงนี้ช่วงสงกรานต์แล้ว ก็ยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปนี้เนาะโอเคนะ เข้าใจตรงกันนะโอเคงั้นไปก่อนเนาะไปทำงานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ